ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะวันนี้เราจะมาเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างนะครับจากที่เมื่อก่อนเราเจอกับ gundam จีนกันไปเยอะแล้วโอเควันนี้กลับมาสู่งานลิขสิทธิ์กันบ้างนะครับเจ้าตัวนี้มันคือโปเกพรานะครับ pokemon พรานั่นแหละเป็นงานของ Bandai นะครับเป็นงาน Bandai แท้นะอันเนี้ยแล้วก็ผมดูแล้วชิ้นส่วนมันก็น่าจะต่อง่ายๆนะเดี๋ยวก็มาลองต่อดูกันนะครับว่าเป็นยังไงผมบอกไว้ก่อนเพราะซีรีส์นะผมไม่เคยต่อมันเลยนะเพิ่งมาเริ่มต่อมันครั้งแรกนี่แหละ แล้วก็รู้สึกว่ากล่องหนึ่งอ่ะมันราคาประมาณสัก SD gundam ตัวหนึ่งนะครับมันไม่ได้แพงมากแล้วก็ชิ้นส่วนไม่ได้เยอะนะครับใช้เวลาต่อน่าจะไม่นานเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเจ้าตัว Lugia นี้ออกมาแล้วหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับดู step ขั้นตอนการต่อก่อน วิธีต่อดูไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าไอ้ที่จะซับซ้อนมีเยอะๆนี่มันคือจุดขยับเหรอหรือว่าอะไรอ๋อก็วิธีการต่ออะไรง่ายๆนะครับโอเค มาดูกัน เดี๋ยวจะหาว่าเรารีวิวแต่โมจีนะครับ เนื้อพลาสติกอะไรคงไม่ต้องดูกันมั้งมันก็สวยดีตามสไตล์ Bandai นะครับเนี่ย Bandai อ่ะขนาดมันเป็นโมที่มันเป็นราคาถูกอ่ะมันยัง feeling มันยังดีกว่าโมจีนเลยอ่ะ อย่างว่านะฮะ อันนี้ B1 B2 เหรอ B1 B B2 B1 A1 A2 มี4แผงด้วยกันนะครับมาทั้งหมดเนี่ย1 2 3 4 A1 A2 B1 B2 วิธีต่อเอาไงดีเอา ผมเอา God Hand ตัดเลยแล้วกันนะจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับจบไวๆ step 1เขาเอา B1 กับ B2 สองอันนี้มาประกบกันโอเคมันคือ B1 เลข5นะครับอันนี้อ่ะ1เลข5 B1 เลข5 B2 เลข10 B2 เลข10คืออันนี้โอ้โหมันทำร่องมาตัดยากมากเลยอันนี้ระวังตัดผิดกันด้วยนะ ยังไงวะเนี่ยแบบนี้อ่ะอยู่อย่างนี้อันนี้อย่างนี้เหรอฮะอึ๊บอ๋อนี่ <laughs> แบบนี้เหรอทำไมในรูปดูไม่เหมือนกันเลยวะในรูปดูเข้าใจยากมากเลยอ่ะอย่างนี้นะครับให้มันขยับได้แบบนี้นะครับนี่เสร็จแล้วก็ประกบอีกฝั่งหนึ่งเข้าไปก็เป็นหมายเลข4ไม่ต้องไปเก็บเกรดอะไรมันมากนะครับพวกนี้มันผมดูแล้วตัดง่ายอยู่อ่ะแบบนี้นะครับประกบ ถูกปะเนี่ยอุ้ยหูดูดิคุณดูดิ มันแทบไม่เห็นรอยต่อเลยนะตอนประกบเข้าไปแล้วก็ชิ้นหางนี้ A11 ตัดมาก็ไม่ค่อยมีเกรดมีอะไรด้วยนะครับอย่างที่ว่ามันเป็นงานของเด็กเล่นด้วยมันก็เลยออกแบบไว้แบบง่ายนะครับประกอบออกมาแล้วก็สวยไม่ให้ยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนทำไมมันดูไม่เหมือนในรูปเลยวะผิดอันหายนี่เขาใช้อันนี้ผมดู <laughs> ผมดูรูปเอาอย่างเดียวเลยนะผมไม่ได้ดูนะว่ามันแบบมัน A1 A2 B1 B2 ผมดูรูปแล้วก็ประกบตามอย่างเดียวนะครับ อย่างนี้ใช่ไหม แล้วอันนี้ประกบอย่างนี้ประกบบนประกบล่างมันเข้าไปไม่มันดูแปลกๆเรียบร้อยแตกหนึ่ง <laughs> ลืมใส่ตรงหางนี่มันคือชิ้นนี้แน่เลยเนี่ย A2 หมายเลข9ใช่ครับมันคือชิ้นนี้ฮะนี่จริงๆต้องใส่มันไปด้วยนะอันนี้ผมประกอบแบบมั่วซั่วไปเรื่อยอุ้ยอันนี้มันเป็นเดือยเหรอโอ้ไอตรงนี้มันเหมือนเป็นเนี่ยครับมันเป็นเดือยดูดีๆนะผมเกือบตัดพลาดแล้วเมื่อกี้ดูดีๆนะครับแกะ ออกมา ประกอบไปด้วยอยู่ในกล้องไปด้วยนี่มันลำบากจริงไหม โหแน่นตึบเลยอ่ะ มีรอยงัดอยู่เดี๋ยวผมเอากระดาษทรายถูซะหน่อยแล้วกันเวลาที่ผมเห็นรอยเห็นอะไรผมจะเอากระดาษทรายประมาณเบอร์ 1,500 เนี่ยครับแบบอ่อนผมก็จะมาถูขอบเวลาที่เรารอยงัดรอยอะไรพวกนี้มันก็จะพอกบให้มันเรียบเนียนได้บ้างนะครับดีกว่าปล่อยไว้แล้วก็ประกอบไปเลยโอเคดูดีขึ้นเยอะเลยอ่ะแล้วก็อันนี้ต้องอยู่แบบไหนเนี่ยอันนี้อยู่ด้านในแบบนี้ ประกบได้ไม่น่ารีบปะโถเอ้ยเกือบได้เรื่องนะครับอ๋อเดือยมันใหญ่ด้วยมันเลยถอดยาก มีเห็นรอยอยู่บ้างนะครับเดี๋ยวค่อยเก็บงานแล้วกันนะก็เอาเหมือนเดิมแหละถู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 เดี๋ยวมันก็เนียนนะครับเนี่ยแบบนี้ถ้าอยากให้มันเนียนไปเลยแบบไม่ต้องใช้อะไรมากก็กระดาษทรายเบอร์สัก 2,000 3,000 ก็พอได้อยู่นะลองดูนะครับแล้วแต่ความถนัดอันนี้มันก็จะเห็นเป็นรอยแบบรอยขูดๆนิดนึงมันก็จะไม่เงาเห็นปะเดี๋ยวผมค่อยเอากระดาษทรายเบอร์ละเอียดหรือไม่ก็พวกคอมปาวมาขัดนะครับมันก็จะเงาจริงๆถ้าอยากให้เงาก็เอาก็ได้นะ เนี่ยฟองน้ำขัดเล็บพวกเนี้ยถูถูถูมันก็เงาได้เหมือนกันนะครับเนี่ย พวกเนี้ยเนี่ยเงาวับกลับมาเหมือนเนื้อพลาสติกเลยเห็นไหม นี่เงาเหมือนเนื้อพลาสติกใหม่เห็นไหม แค่นี้เองแล้วก็ยังไงต่อล่ะชิ้นนี้แน่เลยดูจากรูปแล้ว นี่จะตัดพลาดไปหลายรอบแล้วเนี่ย A16 แบบไหนนี่อะไรต่อกับอะไรนี่ต่อกับนี่ต่อเข้าไปดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอใช่ไหมเนี่ยใช่แหละ แล้วก็ B2 คอมัน แบบนี้เหรอนี่นะครับวิธีการประกอบเขาดูไม่ค่อยเป็น step เท่าไหร่นะ B2 17 กับนี่น่าจะเหมือนกันตัดไปเลยก็ได้นะฮะอ้าวทำไมเขาไม่หล่อเป็นชิ้นเดียวมาเลยว่ามันจะได้ไม่มีรอยต่อเพราะมันแค่เอาชิ้นหน้าหลังประกบกันเองหรือมันอาจจะนี่เกินไปนะมันอาจจะชิ้นใหญ่เกิน เป็นไปได้งี้นะ ปึ๊บ ทำความเข้าใจไม่ยากนะครับน่าจะอยู่อย่างนี้ปะอ๋อ get แล้วคืออย่างงี้ไอ้นี่มันต้องเข้าไปในร่องของไอ้สองอันนี้แบบนี้นี่ครับมันต้องเข้าไปในร่องไอ้สองอันนี้นะกลไกมันมีกลไกอยู่นะเนี่ยเห็นไหมต้องเข้าแบบนี้นะครับไม่ใช่ต่อไงก็ได้นะไม่ใช่สีสัวตัวต่อไปเรื่อย <laughs> เข้าใจทำเว้ยให้ปีกมันขยับแบบขยับตามคอมันน่าจะต่อกับฝั่งกันไม่ได้ปะเสร็จแล้วก็เอาหางมันเมื่อกี้หางนี่มาใส่แบบนี้นะครับมันจะมีล็อกอยู่นี่เห็นปะ แล้วก็ล็อกมันด้วย B1 ชิ้นนี้ B1 ชิ้นที่2เดือยเล็กเดือยน้อยมันเยอะยุบยับอยู่เหมือนกันนะระวังตัดผิดตัดถูกนะครับใครเป็นผู้ปกครองซื้อให้เด็กเล่นนี่ก็ต้องดูนิดนึงนะไม่ซื้อให้เขาแล้วก็ต่อไปเรื่อยนะครับมันยากอยู่นะเนี่ยแอบยากนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ยากเกินความเข้าใจแต่ถ้าได้แบบเด็กเล็กต่อเลยนี่ผมว่ามันก็ยากเกินไปนิดนึง แล้วก็ท้องอยู่ไหน ท้องเป็นรูปร่างซะแล้วลูเกียนี่กบเข้าไปเลย นี่ขยับข้างหนึ่งมันขยับสองข้าง เท่ดีว่ะชอบอ๋อทำไมส่วนหัวรู้สึกยุ่งยากวะเนี่ย B2 13 กับ 11 3 คืออันนี้ 11 คืออันนี้ อุ้ย อันนี้ต้องแปะสติกเกอร์ โหรู้สึกถึงคุณภาพสติกเกอร์คนละเรื่องกันกับไอโมจีนเลยนะ ขนาดนี้มันเป็นแค่แบบ Bandai ราคาถูกแล้วเนี่ย แล้วยังไงในด้านนี้หันนี่โอเคแบบนี้นะ หลังจากนั้นก็ B2 14 B2 14 คือชิ้นนี้ อันนี้ต้องติดสติกเกอร์ด้วยนะ น่าจะเป็นส่วนปากด้านในนะครับ ชิ้นมันใช้ได้เลยเนี่ย ก็แปะแล้วก็กดมันนิดนึงนะ แต่สติกเกอร์ Bandai มันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกครับ ที่เราต่อไว้ก็อยู่นี่โอ้มีฟันด้วย น้องมีฟัน ต่อไปเป็นส่วนหัวสองข้างก็ ตัดออกมาได้เลย ชิ้น B ก็จะหมดละ หมด1แผงนะครับ จบ นี่เอาตัวมา ต่อเข้าไปแบบนี้ใช่ไหม ใช่แหละ เพราะถ้าไม่ใช่มันจะต่อไง เข้าไปที่อย่างนี้เดาได้ไม่ยากนะครับ ชิ้นส่วนไม่ค่อยมีความซับซ้อนเท่าไหร่นะ ต่อง่าย เหมือนต่อ SD ตัวหนึ่งอะน้อยกว่า SD อีกมั้งผมว่าเนี่ยเผลอๆดูไม่วุ่นวายเหมือน SD เท่าไหร่แอบมีเศษช่างมัน ก็ ตาของ Lugia เรา ติดตาเข้าไปไอ้อย่างพวกนี้นี่มันดูเข้าใจไม่ยาก ตานี่มีสติกเกอร์ด้วยนะสติกเกอร์ที่ตา ฮะ ผิดข้างเหรอ แบบนี้เหรอจับไม่ถนัดเลยทีนี้ <laughs> ที่สติกเกอร์เลื่อน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อย่างนี้ดิ เลื่อนไปไหนล่ะ สติกเกอร์เหมือนแปะ ตรงตานี่แปะยาก อย่าพยายามไปกดมันก็พอนะครับ อย่าพยายามไปขยับมันอะไรมันเยอะ มันคอยจะเลื่อนไปด้านหน้า ไม่งั้นเอาเลื่อนไปก็นะฮะ ให้มันแบบเข้าร่องหน่อย เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในจุดที่มันเป็นแบบพื้นที่เรียบอะตามันแอบมี detail นิดนึงอะประมาณนี้ได้แล้ว ถ้าแปะมันพิสดารตรง เอา cotton bud กดๆหน่อยนะ ตรงตามันเป็นร่องแล้วมันก็ดันมีส่วนเว้าส่วนนูนด้วย ต่อไปก็ตรงส่วนท้อง How to know แบบนี้เหรอ ใช่ แต่ว่าไอ้ตรงนี้มันเหมือนมีส่วนไม่เข้าพวกเลย ร้อย Lugia ใกล้เห็นความจริง ขาทำไง ขา ขวาด้านซ้ายเป็น3กับ4อ๋อ ก็ตามรูปเลย แบบนี้เหรอ 3 4 ด้วย แผงนี้หมดไปอีกแผงแล้ว เอ้ย ขยับคอได้ เอ้ย น่ารักดีนะเนี่ย ชอบ แล้วก็พวกเจ้า พวกนี้ก็คงใช้เซนส์ได้เลยแหละ มันไม่มีอะไรเนี่ย สองข้างมันเหมือนกันนะครับ ขา โน่ชิ้นนี้ประกบง่าย บ่นจะง่ายก็ง่ายเฉย โอ้ อันนี้เป็นฐานล็อกมันฮะ ยังไงอะอ๋อ อันนี้มันหมุนได้ด้วย ฟรีๆ มันเหมือนมันล็อกไม่อยู่เลยวะหรือมันก็อย่างนี้แหละ ใช่ไหมผมเข้าใจอะไรผิดปะ แบบนี้เหรอ <laughs> ตั้งไงวะนั่งแบบนี้เหรอเนี่ยนี่อ๋อก็ โอเคอยู่นะก็น่ารักดีฐานตั้งอ่ะนี่มันคือด้านเพดานปากโอเคนะครับก็จบไปแล้วกับการโอเคก็เสร็จแล้วนะครับกับการประกอบเจ้า Lugia นะครับ Pokepla นะฮะก็เป็น Pokepla ตัวแรกแล้วกันนะที่ผมเคยประกอบนะครับชิ้นส่วนอะไรมันก็ประมาณว่า SD gundam นะครับประกอบไม่ยากประกอบง่ายแล้วก็มันก็แอบมี mechanic เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยฮะเห็นไหมพอเวลาขยับหรือว่าขยับหัวกับปีกมันก็ขยับเนี่ยเป็นส่วนของเพลาที่มันเชื่อมกันนะครับก็สวยดีนะครับ detail ก็ตรงตาม Bandai นะฮะไม่ได้มีจุดไหนที่แตกต่างอารมณ์ประมาณเหมือนซื้อ SD gundam ตัวหนึ่งนะครับพอดีผมไปกดโค้ดจากแอปช้อปปิ้งออนไลน์มานะครับก็ราคามันก็จะตกอยู่ประมาณสัก100 กว่าบาทต่อตัวเนี่ยนะครับก็ คุ้มค่าดีนะครับซื้อมาประกอบซื้อมาให้เด็กๆให้ลูกๆหลานเล่นได้นะครับคร่าวๆไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ